ลีน่า จัง ตอบกลับไว้แบบนี้หลังเบลล่าบอกไม่เคยลืมบุญคุณ หวีดดราม่าแต่ก็จบลงด้วยสวยเมื่อทางด้านลีน่า จังได้ออกมาไลฟ์สดพูดถึงเบลล่าหลังกระแสตอบรับภาพยนตร์บุพเพสันนิวาส2ดีเกินต้านทำรายได้ทะลุกว่า 200 ล้านบาทแล้ว ซึ่งลีน่า จังก็ได้พูดในเชิงตัดพ้อน้อยใจว่าเบลล่าไม่ออกมาพูดถึงตนเลย และเจ้าของงานก็ไม่ส่งบัตรฟรีมาเชิญไปเลย จนกระทั่งต่อมาเบลล่าก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ค่ะว่าไม่เคยลืมบุญคุณใครที่มีพระคุณกับเราขอบคุณแม่ลีน่า จังด้วยที่ให้กำลังใจ และจะส่งบัตรชมภาพยนตร์ไปให้ด้วย พร้อมทั้งขอบคุณคำอวยพรรักแม่นะคะ ขอให้หนังถึง 500 ล้านด้วยนะคะ ล่าสุดลีน่า จังก็ได้ไลฟ์สดตอบกับเบลล่าแล้วว่าดีใจมากที่เบลล่าจะส่งบัตรมาให้ชื่นชมกับคำตอบของเบลล่าสมแล้วกับการเป็นนางเอกน่ารักทั้งในจอและนอกจอเลย นอกจากนี้ลีน่า จังก็ได้อวยพรให้เป็นนางเอกพันล้านเร็วๆนี้ด้วย